สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 65 อัปเดตราคาทองล่าสุด ทองคำแท่ง ทองรูปพรรณบวกกำเหน็จ อัปเดตราคาทองวันนี้กันนะครับ ตามประกาศสมาคมค้าทองคำ อัปเดตราคา ปรับลดลง 50 บาท ส่งผลให้ราคาทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 28,200 บาท ขายออกที่ 28,300 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 27,697 บาท ขายออกที่ 28,800 บาท ราคาทองโลก Gold Spot อยู่ที่ระดับ 1,825 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์ 95.79 จุด ค่าเงินบาท 32 บาท 68 สตางค์ต่อดอลลาร์ครับ ต่อไปก็จะเป็นราคาทองคำแท่ง บวกค่าพรีเมียมหรือว่าค่าบล็อก และทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น ส่วนลดและลวดลายครับ จะมีทั้งราคากลาง ตามประกาศสมาคมค้าทองคำ ราคารับซื้อ ราคาที่รวมค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ยให้แล้ว ท่านผู้ชมก็สามารถเปรียบเทียบราคาก่อนซื้อขายได้เลยนะครับ ประเด็นก็อย่าลืมตรวจสอบราคาทองคำตามประกาศสมาคมค้าทองคำด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ